สวัสดีครับบังเอิญวันนี้มาต่างจังหวัด ก็เลยคิดถึงอะไรบางอย่าง เปี้ยว <laughs> ก็ ทำไมชอบรถสองจังหวะ ตอนนั้นขี่ตอนอายุ18แล้วก็ ไปเรียนมา น่าจะประมาณ โอ้นับไม่ถ้วน <laughs> นับทุกนิ้วแล้วก็ยังเกิน นะฮะก็จอดทิ้งไว้ลองมาดูกันว่ามันดียังไง ปกติก็จะจอดรถทิ้งไว้ยังไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ มาทีก็จะประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีคนเฝ้าบ้านให้อะไรเงี้ย นี่ นำเสนอ เจ้า RS ลูกชายฉันเดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อน นะครับ ปกติแล้วเนี่ยวิธีสตาร์ทรถสองจังหวะของใครนี่ผมไม่ทราบนะ แต่ของผมผมก็จะมีสูตรของผม นะเวลาเราสตาร์ทรถพวกสองจังหวะเนี่ย มันจะมีสูตร ง่ายๆที่ทำให้สตาร์ทติด ได้ไม่ยาก อย่างนี้ครับ เวลาที่ โอ้ยางอ่อนหมดเลย มันก็จะแบบ เวลามีสตาร์ทที่ติดเนี่ยบางคนก็มีสูตรหลายๆสูตร ของผมมีสูตรของผมก็คือ อันแรกอย่าเพิ่ง อันนี้ขี่ตั้งแต่สมัยหนุ่มเลยเนี่ย ขี่ ขั้นแรกอย่าเพิ่งใส่กุญแจ ใส่กุญแจเนี่ยคือหมายถึงว่าอย่าเพิ่งบิด นะครับ ตัวนี้เป็น2จังหวะ Nova RS โชคู่นะครับ 4145ขี่ตั้งแต่ first of eight นะวัยรุ่นแรกอย่าเพิ่งบิดกุญแจนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเปล่าสัก 2-3 ทีก่อน5อันนี้เห็นไหมไฟติดงั้นเราก็ปิดไฟก่อนเพื่อที่จะไม่กินแบต มีซัดไปเท่าไหร่5ทีใช่ไหม6 7 8 <laughs> เท่าอายุเลยเราต้องแถมหน่อยเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ขี่ นะครับเอากุญแจก่อนนะแล้วเราก็ลองมา ไขกุญแจก่อนรุ่นนี้จะเป็นกุญแจคอยตรงนี้ นะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เยอะไปหน่อยหรือเปล่า1 2 3 3ทีแล้วเราก็ บิดกุญแจนะครับ แล้วสตาร์ทดู3เป็นน้ำมันท่วม5 6 7เยอะแล้ว เหมือนจะไม่ติดเลย ลองดูสิ อ๋อลืมเปิดโช้ค เปิดโช้คด้วยนะฮะเราก็เปิดโช้ค นะครับ แล้วเราก็เปิดโช้คนะฮะ พอเปิดโช้คเสร็จลองสตาร์ทดูครับ นะพอติดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าอายุหรือเปล่า <laughs> แล้วเราก็เริ่มเบาโช้คลง ต้องเร่งเครื่องไว้นิดนึง นะครับ ก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรเท่าไหร่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเบาแล้วจะดับหรือเปล่าลองดูอ๋อเบาอาจจะดับอยู่ รอรอบนิดนึงครับ ควันยังขโมงอยู่เลย เพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่ ครับเท่านี้เอง ก็ ขอบคุณครับ นะครับอย่างที่เห็นคือสตาร์ททีเดียว ไอ้คำว่าทีเดียวนี่คือแบบว่าใช้เวลาสตาร์ทไม่นานนะ สตาร์ทเสร็จปุ๊บก็ติดแล้วติดเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ๋อมีคนเฝ้ามานะครับ